วนแต่ว่า
สวัสดีค่ะ
ยังอยู่ห้านไปแท้แล้วจะไป
ป้าเจอกับน้องนาริตะค่ะ จะไปทำบุญวันออกพรรษาค่ะ อยู่ศาลากลางบ้านเขาแต่เตือน
เฮากระตื่น นอนเฮากระตื่นจ้า
เออ ไปเข้าลูก
มามา
ไปทำบุญค่ะ ไปทำบุญ
คุณตาการว่าบ่เป็นเพิ่นหนีเบิดแล้วบ่ว่าซั่น ตะกี้คือว่าไปเฮ็ดว่าซั่น
เขาแต่เตือน เพิ่งตื่นค่ะเพิ่งตื่น
เพิ่นเฮ็ดหยังกินอยู่วัด
เพิ่นไปแล้วอะ
นี่คือเสียงงาน ขาเด้อขาขวาเด้อ
แฮ่แฮ่แฮ่
เอาขาขึ้นเหยียบนะหนู
ไปทำบุญค่ะตากแดดพร้อม
<laughs> ตากแดดรับวิตามิน
หนูเพิ่งตื่นค่ะ
แม่หวีแม่หวี
ยายหมีทาเนี่ย
ยายหวี หาแหน่
ทาเนี่ย
จนเลยให้เพิ่นหาจ้าเพิ่นเพิ่นกำลังสิเก็บของไปพุ่นล่ะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดแต่เช้าเนาะจ้ะแต่ว่าน้องนอนหลับ น้องนอนหลับค่ะ หลีกเอาเด้อรถก็ได้
เขาจะเตือน
ลงได้บ่นี่ ลงได้บ่หรือยกเอา
ลงไหนมาลูก
มามาถือห่มให้ยกเอายกเอา
ไปลง ไป
โอ้
หนูมาทำบุญค่ะตำรวจ มาทำบุญค่ะ
มารุ่นหมูรอดนะก็ตื่นจ้า
ทำบุญอัน เอาเสือเที่ยงเอาไว้เวียน
บ่เด้ใส่ช่อง
โอ้ทำบุญใส่ซอกให้พระมือออกพรรษาค่ะเมื่อถึงอื่นบอก
ทำบุญพรรษามื้ออื่น
มืออื่นค่ะ อ่ะหนูทำบุญค่ะลูก ทำบุญค่ะสาธุ
ตูจ้า
ดูจ้า
ทูจ้าลูกค่ะทูจ้า
ดูจ้า อะยิ้มเลยยิ้ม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 นี่ใส่ขันนี่
ทูจ้า เอาใส่ อ่ะเอาใส่ค่ะเอาใส่ขันสามร้อยค่ะ เอาใส่ขันลูกเอาวางเลยค่ะวางเลยค่ะ
เอา
เอา
เอาเอาวางค่ะลูก
เด็กหญิงหยัง
เด็กหญิงชนันพัฒน์วารุณ
นามสกุลลาลุ่น
วารุณจ้า
ลาลุ่น
อ่ะ
มื้ออื่นเฮาก็สิไปทำบุญอยู่วัด
แม่เอาลูกทำบุญเอาไปทำบุญค่ะลูก
แต่ว่าอีหนู แต่ว่าอีหนูก็อาจจะไปอยู่กับพ่อกับแม่บ่ฮู้ว่าจะได้ไป
ทำบุญสาธุ สาธุสาธุ
บ่มีเงินหลายเลยเนาะบัดนี้
โอ้ยเท้าอีกล่ะ
อืมนอนเขากระตือน
ไปไปแหลกน้ำไม่ใหญ่มาเนี่ย
ไปแหลก
ไอ้จุ่มจิ้ม
ตาเอ๋ อาตาเอ๋ค่ะ
เออเว้ย
หนูมาทำบุญค่ะ ไอ้หนูมาทำบุญค่ะ หนูรอเอาตังทอนค่ะ นาริตะรอเอาตังทอนค่ะ
จุ่มจิ้มเอ้ยคือจุ่มจิ้มค่ะ
อายิ้มค่ะลูกยิ้มช่วยช่วย อายิ้มช่วยช่ว
นี่อูจี
ย ยิ้มช่วยช่วย หนูมาทำบุญค่ะ
น้องนาริตาทำอะไรจ๊ะ
นาริตะมาทำบุญค่ะมาคนสุดท้ายเลยค่ะ นอนตะเตือน
นอนเพิ่งตื่น
โอ้อย่างเก่งเรียนยังจะสิเรียน
ตุ๊กตาตุ๊กตาน้อย ตุ๊กตาลมลูก เอาไปหาป้าแจ๋วเด้อ
มาค่ะลูก
หาป้าแจ๋วเด้อเดี๋ยวป้าอ้วนเอาเงินทอนก่อน
ย่างลูก
ไปเบิ่งขนมดู
มามา
กินขนมเป็นบ่
มาเลยมาเลยมาเลย
ไปดูขนมไหมคะ
ตั้งเกี่ยวเมียของคือดีลื่น
ชนันพัฒน์วารุณ ใครคืออะไร
ยอยอ
แล้วขอเกียรติให้
เด็กหญิง เด็กหญิงชนันพัฒน์ เด็กหญิงชนันพัฒน์วารุณ เด็กหญิงชนันพัฒน์วารุณ นี่เลือกขนมบ่
บ่สนเลยเบิ่งแตะหมา
ไป
ไปไปไปขึ้นรถ
ไปลูก
เดี๋ยว
มาค่ะ
ไปขึ้นรถค่ะ
มาค่ะ มาค่ะ นี่ นี่
นี่หนูจะกลับบ้านแล้วค่ะ
กลับบ้านแล้วค่ะ
ไปย่างกลับเฮ้า ปั่นจักรยานกลับเลย ปั่นจักรยานกลับ
ลงไปไหนก็มีซีดีกัน
ฮะ ไปให้ไปหน้าคือ สิงโตสิงโตนี้
มือนี้ก็แดดแดดน้องเนี่ยเนาะ
แมน
ม่วนบ่ลูก ฮะ
ฮะ
ม่วนบ่หนู
ม่วนบ่ ออกมาเลาะบ้านม่วนบ่
เราบ้านตากแดด
เลาะบ้านตากแดด แต่คุมื้อก็ฝนตก
วันนี้แดดเปรี้ยงเปรี้ยงวันนี้แดดเปรี้ยงเปรี้ยง ก็ตื่นก็ตื่นเออ ค่ะกะกลับมาจะทำบุญแล้วเนาะค่ะว่าหันนี่พานาริตาไปทำบุญอยู่ศาลากลางบ้านเนาะค่ะเอาดีเจเปิดเพลงแล้ววะ
<laughs> เปิดเพลงสวนหมูแล้วคุณหนู
อันมื้ออื่นนี่วันวันออกพรรษาเลยเนาะ
อืม
มื้อแลงนี่ก็จะเวียนเทียนแม่นบ่ มื้อแลงเวียนเทียนค่ะมื้ออื่นนี่ออกพรรษาเนาะค่ะมื้อนี้ห่อขนมข้าวต้มค่ะ
มื้อนี้ก็จะเตรียม
เตรียมของไปทำบุญ
ขนมข้าวต้มเออไปทำบุญ่ใส่บาตรมื้ออื่น
แม น มื้ออื่น กะ มื้ออื่นนี่ก็จะไปทำบุญค่ะลางเทื่ออีอีอีหนูนี่ก็ก็จะได้ไปอยู่ค่ะลางเทื่อก็จะบ่ได้ไปเนาะค่ะแล้วแต่เพิ่นตื่นเช้าตื่นสวย
เออ
แต่ว่าก็อยากให้อีหนูไปทำบุญลูกมื้ออื่นเนาะลูกเนาะ
มื้อแลงไปเวียนเทียนไปจุดเทียนให้คุณ
มื้อแลงเนาะ มื้อแลงมื้อแลงจะให้คุณแม่เพิ่นพาเพิ่นไปอยู่ค่ะอยู่วัดมื้อแลงไปจุดเทียน
เออไปไปจุดเทียนให้ใส่ให้อัน
จุดธูป ไปจุดธูปจุดเทียนอยู่ธาตุคุณยายนะคะ
เออบอกบอกคุณยาย
อ่ะลงลูกลงลงลงเอออ่า
เอาเอาลงซะก่อนลงซะก่อน ไหนใครได้ไปเที่ยวคะ
ไหนใครได้ไปทำบุญคะลูกยกมือขึ้นสาธุสาธุ
สาธุ
สาธุค่ะ
<laughs> ไปเที่ยวอันอยู่ในบ้านกับบ่มีไผมิดซิลีเนาะเพราะว่าอันพวก
ไปทำรุ่นหมูเนาะ
เออรุ่นหมู่เกือบบ่ทันหมู่
เพราะว่าน้อง น้องเขาจะเตือน
เอาเอาเอา
อัน จักหน่อยน้องก็จะกลับไปอยู่กับคุณแม่ละค่ะช่วงบ่ายๆก็จะไปตลาดซื้อขนมขนมเนาะป้าอ้วนเนาะเฮาไปซื้อ
แม่นอยู่ไปเตรียม
เตรียมของไปทำบุญมื้ออื่น
อืม เพราะว่าเฮาเฮาบ่ได้เฮ็ดบ่มีเวลาเฮ็ด
เพราะบุญออกพรรษา บ่ได้เฮ็ดยากจังซี่ล่ะค่ะนี่อยู่กับอีหนูสองคนกับป้าอ้วนมาอยู่นำเป็นหมู่
จ้า
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าแจ๋วน้องนาริตาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
หนูมาบ๊ายบายนะ
หุ่นเล่นเสื้ออยู่หุ่น